สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมจะมาแนะนำนะคะเซตวิตามินที่มีคุณแม่นะคะถามกันมาเยอะเลยว่าควรจะให้ลูกทานเซตไหนดีนะคะ วันนี้แอมก็เลยจะมาแนะนำเซตนี้ค่ะ เซตที่ช่วยให้ลูกแข็งแรงไม่ป่วยง่าย แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ลูกนะคะ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะคะ ตัวนี้ เบต้ากลูคิดนะคะ แล้วก็ เซเว่น บี ซี นะคะ สองตัวนี้นะคะทานร่วมกันนะคะ จะช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันให้ลูกนะคะทำให้ลูกแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นนะคะ ไม่ป่วยง่ายนะคะ ในส่วนของเบต้ากลูคิดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เม็ดเคี้ยวสำหรับเคี้ยวนะคะ ซึ่งเป็นรสไวท์มอลค่ะ แล้วก็ได้ผสมเบต้ากลูแคนอยู่ในกระปุกนี้ด้วยนะคะสำหรับเบต้ากลูคิดตัวนี้นะคะ จะช่วยเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันให้กับลูกๆเด็กๆนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของไอ จามน้ำมูกไหลนะคะ เจ็บคอนะ อันนี้จะช่วยได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่แนะนำสำหรับเซตนี้ที่ต้องทานร่วมกันนะคะ ก็คือ เซเว่น บี ซี ตัวนี้ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เซเว่น บี ซี ตัวนี้นะคะ ก็จะมีวิตามินที่ช่วยเสริมสร้างในเรื่องของภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ เม็ดนะคะ ในนี้นะ ทานคู่กันค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องส่งเสริมลูกนะคะ ในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นไม่ป่วยง่ายนะคะ